สวัสดีครับผมเป็นกิ๊กคูในเกม Minecraft ในเซิร์ฟชื่อว่า MINEAV แล้วเราไปตะลุยกันเอ้ย พี่เทคนี่วะ เฮ้ย รู้จริงซะด้วย เดี๋ยวไปตะลุยบ้านพี่แชมป์กัน วันจะไปสไวเวอร์อ้าวเฮ้ยโลกหายอุ้ยตกใจเม็ดเลย ปวดหัวจริงๆเลยอุ้ยเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าแม่มดของเต็ม ก็ไปประจนบ่อย เดี๋ยวเราไปบ้านพี่แชมป์กัน ที่พี่ก็สร้างไอในคลิปแรกของพี่ เอาไปก็ไม่ได้ เอา เฮ้ยผิดทาง มาสกากสกาก เล็ดตรงเด็ดโอ๊ย อายขยับก็ไม่ได้ ป่าไม้ <coughs> อยู่ที่ป่าไม้ สันเม็ดเลย สันเม็ดเลย อยู่บ้านอาบ้านพี่แชมป์ อาเลื่อน ของพี่ อาเรื่องของพี่ครับเอ้ย โอ้ จะเป็นอะไรสักทีวะเนี่ยอ้ายขยับไม่ได้ อ้าย ไปบ้านพี่แชมป์โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่แชมป์มาไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้คลอสก็มา ตรงนี้ อุ้ย นี่ดูแม่งดิ โอ้ยมดเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเกียร์ มึงไม่แคสแล้วเหรอ มึงไม่เข้ามาไหน ไหนวะ โอ้ย เจ็บหัวจัง เดี๋ยวขอ โอ้ยเริ่มแหลกเริ่มแหลก เอา โอ้ยได้แล้วสิเอาทำไมเบี้ยกูน้อยวะโอ้โหอ้าย รีบเกินไปเปล่า จะถึงแล้ว นี่ไง เจอแล้วKRK แชมป์2 KRK Channel ทำไว้เพื่อหลอกคนฉลาด ห้ามลงไปเตือนไว้นะ เพราะเป็นห่วง ไปดีกว่า ไม่มีกูไม่มีบ้าน ตะลุยเซิร์ฟ MINEAV SPAWN เฮ้ย โอ้ย ทำไมมันเริ่มแหลก เริ่มแหลกแล้ว โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ยปวดหัวหมดเลย เดี๋ยวขอเพิ่มเบี้ย ADM อุ้ยได้เป็น 4,000 อะไรแล้ว ทิ้งขยะ เดี๋ยวไปทิ้งขยะก่อนเลย เจ็บปวดจริงไง จัดมัวตัวเม็ดแนวนั่งเรื่องนี้ วูลิเตอร์ วูดไม่เอา เอ้ยเอาเอ๊ะเขาไม่ทำวงจอเลยว่ะโควิด อันนี้สำคัญอันนี้ก็สำคัญ อันนี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แฟน เดี๋ยวไปทำเป็นฟาร์มดีกว่า ไม่มีชุดอะไรเลยเดี๋ยวไปเอาก่อน เอาก่อนเอาก่อน ผมเล่นมอดโมเบนนะครับโมเบน นี่เวลาผมกดตัว G แล้วมัน ไม่มีอะไรเลย อันนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวดู โอ้ยถูกตัดถูกตัดโอ้ยถูกตัดคลิปโอ้ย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 
จะพาโทรศัพท์ไปโรงเรียน
ไม่ได้พาหรอก ไม่ได้พาหรอก ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่เด็ก
ว้าย
ใช้โทรศัพท์
อะไรใช้โทรศัพท์อะไร
ใช้โทรศัพท์
เด็กใครเรา
เดินไปได้
อ้าวเฮ้ยโอ้โหมันหนีอะ มันเป็นโจรปล้นธนาคารหรือเปล่าวะเนี่ย
อยู่ปอะไรด้วยป.3
ป.3 อยู่เลย ลาย
แล้วใช้โทรศัพท์
อะไรดีอะไรดีอะไรดีเออแล้วตัวชีวิตใหม่
ยังไม่เยี่ยมเลยยังเป็นเด็กแม่บอก
เจ็บแบบ่อบ้านพี่มึงอะแหละ ไอ้เกียมึงอยู่ไหน เดี๋ยวกูซื้อยศก่อนซื้อยศ ยศอะไรยศอะไรยศอะไร
มันต้องเสียว่าเลยนะ ไอดีหมดอายุ
ซื้อเรียบร้อย ขอเจ้าเชื่อ โอ้ยยังไม่ได้เลือกเพศเลย เริ่มต้นชีวิตใหม่ซะแล้ว เจ็บปวดจริงไง ผู้ชาย เคยดูคลิปนั้นหรือเปล่าผู้ชายปะทะผู้หญิง เอาไอ้ยะตกใจมัดเลยไอ้ตัวนี้
สวย ที่บอกไว้ก่อนเนี่ย
มึงมาใส่เราอะลูกขี้กา เริ่มต้นชีวิตใหม่สร้างบ้านที่ไหนดี โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ ไอ้สัส มึงได้เข้าใหม่โอ้ยเอาใครเมื่อกี้ เอ้ยช่วยด้วยหลงทาง หลงเดินจนอยากจะฟันดาบว้าว้าว้า แล้วกูได้เปล่า อาย ช่วยกูดิ เอ๊ะไปได้นี่หว่า ไอ้เจ้าหมู โอ้ย
หมดเลย
ลงแล้ว ทำไมลงนานจัง ทั้งแหลกทั้ง โอ้ยตายแล้ว จบแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมปวดหัวไม่สบาย สวัสดีครับขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขนะ